안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องOMK KPOPช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็กลับมาอัปเดตเรื่องราวความปังของลิซ่าให้ทุกคนได้ติดตามกันอีกเช่นเคยนะครับเริ่มกันเลยดีกว่ากับเรื่องแรกเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องความประทับใจแล้วก็คำขอบคุณจากแฟนจีนของลิซ่านะครับพ่อจีนแม่จีนที่รักและ support ลิซ่ากันมาอยู่สม่ำเสมอ ครั้งนี้คอนสุดท้ายของ Blackpink นะครับใน World Tour Blackpink Born Pink ได้จบลงแล้วเรียบร้อย พ่อจีนแม่จีนเนี่ยก็ออกมานะครับพูดถึงคอนเสิร์ตกันใหญ่เลยทีเดียว ชื่นชมลิซ่านะครับกับการใส่สุดใส่เต็มในเวที ไม่ว่าจะเป็นโชว์ไหนๆก็ตามลิซ่าเนี่ยแทบไม่พักเลยนะครับไม่มีช่วงไหนที่ลิซ่ายืนนิ่งๆ ไม่ service แฟนคลับ หรือว่าไม่เต้นไม่โยกไม่ทำอะไรเลย ขยันขันแข็งมากๆ เวลาที่อยู่บนเวทีได้ใจแฟนจีนไปเต็มๆเลยนะครับชอบแล้วก็รัก energy ของลิซ่ากันหนักมากๆ แถมยังบอกด้วยนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยขอบคุณมากๆเลยสำหรับ Blackpink ที่ทำให้ยังมีหวังกันต่อว่า Blackpink นั้นจะยังคงต่อสัญญา หรือว่ายังคงอยู่ด้วยกัน 4 คนต่อไป จากคำพูดของทั้ง 4 สาวบนเวทีก่อนที่จะทิ้งท้ายคอนเสิร์ตไปคำถามมากมายนะครับจากแฟนจีนและไม่ว่าจะเป็น fanbase ไหนๆก็ตาม ต่างอยากรู้ว่าเรื่องสัญญาสรุปแล้วจะเป็นยังไงลิซ่าจะอยู่ต่อหรือว่าจะไป Blackpink จะยุบวงหรือว่าไม่ยุบวงนะครับไม่ว่าจะยังไงก็ตามอยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วสาวๆเลือกแบบไหน และลิซ่าของแฟนๆทุกคนนั้นจะไปต่อในทิศทางไหนจะได้เตรียมตัว support ในตอนนี้ แต่ไม่ว่าจะเลือกแบบไหนก็ตามที่จีนเนี่ยบอกแล้วนะครับว่าจะปักหลักรักลิซ่าแบบนี้ตลอดไปยิ่งมาเจอคำขอบคุณของลิซ่าที่นับวันที่อยู่กับแฟนคลับมายิ่งทำให้รู้เลยว่าเด็กคนนี้คือใส่ใจมากๆ ดังนั้นแฟนจีนเนี่ยก็เลยยิ่งรักลิซ่าขึ้นไปใหญ่ ว่าในตอนนี้เนี่ยเด็กน้อยที่ support กันมาตั้งแต่ตอนนั้นเขาโตเป็นสาวแล้ว แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามด้วยความรักที่มีต่อลิซ่าเนี่ยก็จะ support แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ขอเพียงแค่ลิซ่าเลือกเท่านั้นว่าจะไปยังไงอยู่ยังไงไปที่ไหน แถมพี่จีนเนี่ยก็ยังขอบคุณลิซ่าเลยนะครับที่มาเป็นช่วงหนึ่งในชีวิตที่ดีมากๆให้ได้ติดตามเป็นศิลปินที่ให้ได้รักนั่นเอง ขวัญใจประเทศจีนก็ลิซ่าของเรานี่แหละนะครับที่ถูกพูดถึงและถูกชื่นชม มีแต่ความรักจากพ่อจีนแม่จีนมาให้ลิซ่าอย่างสม่ำเสมอเลยทีเดียว นอกจากนั้นเรามาพูดถึงกันต่อนะครับกับกำลังใจของลิซ่าที่ไปให้กำลังใจในถึงคอนเสิร์ตเลยเหล่าเพื่อนฝูงคนดังนะครับที่ไปดูคอนเสิร์ต Blackpink ในครั้งนี้มีได้ถ่ายรูปร่วมกันกับลิซ่าด้วยนั่นก็คือพี่สอนนั่นเองนะครับที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เป็นเด็กฝึกจนได้เดบิวต์และในตอนนี้เนี่ยก็ต่างโตเป็นผู้ใหญ่กันไปหมดแล้ว พี่สอนก็มาดูคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยแล้วก็ได้ไปแชะรูปกับลิซ่านะครับแล้วก็ถ่ายสติกเกอร์ด้วยกันด้วย นอกจากนั้นก็ยังมีฮงซอกจากเพนทากอนนะครับมีนะ TWICE 1ใน 97 ลายเนี่ยก็ไปเป็นกำลังใจให้กับลิซ่าในคอนเสิร์ตครั้งนี้ น่ารักกันมากๆเลยนะครับ ได้ถ่ายรูปด้วยกันมีพี่สอนมีนะและลิซ่าในเฟรมเดียวกัน มีพี่สอนมีลิซ่าแล้วก็ฮงซอกอยู่ในเฟรมเดียวกัน นอกจากนั้นก็ยังมีคนดังอีกมากมายเลยนะครับที่ไปดูคอนเสิร์ตไอดอลเหมือนกันเนี่ยก็จะมี Baby Monster นะครับวงน้องสาวนั่นเองที่เดินทางไปดูคอนเสิร์ตพี่ๆด้วย เด็กไทย2คนแคนนี่พาริตาหรือว่าชิกิต้าพาริตาเนี่ยก็ไม่พลาดไปโบกบงแบบโบกบงแแรงๆเลยนะครับนิ้งนิ้งจาก aespa เองก็ไปด้วยเช่นเดียวกันมีรูปออกมานะครับซึนกิ Red Velvet ก็ไป มีคนบอกว่าพี่เบจูยอนไอรีน Red Velvet เนี่ยก็ไปด้วย มากมายหลายคนเลยนะครับ ถ้าให้ไล่ชื่อมาเนี่ยโอ้โหคงต้องทำคลิปแยกแล้วแหละเพราะว่าคนดังมากมายเป็นแฟนคลับลิซ่าอยากไปดูคอนเสิร์ตเป็นแฟนคลับแบ็คพิงค์ด้วยไปดูคอนเสิร์ตกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลิซ่าที่เรานั้นนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันในคลิปนี้ ใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ คลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.